สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชนุช ปอแสง นักเรียนชั้นศึกษาปีที่ 5
และหนูเด็กหญิงกิริยาคีรีคำสุข นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
วันนี้พวกหนูสองคนจะพามาชม ผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็นเชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชาญณรงค์อมรศิริสิงห์ขอนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น จากการที่โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็นได้ดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 2 ดาวแล้วนั้น โรงเรียนได้ดำเนินการประชุมวางแผนเพื่อยกระดับการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 3 ดาวขึ้น โดยได้สมัครเข้าร่วมโครงการ และใช้หลักในการบริหารจัดการดำเนินโครงการดังต่อไปนี้ 1. ข้อ 1 หลักในการให้เกียรติซึ่งกันและกันในการปฏิบัติงาน โดยใช้หลักธรรม คารวะธรรม สามัคคีธรรม ปัญญาธรรม 2. Network การสร้างเครือข่ายในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม จริยธรรมให้เกิดกับนักเรียน 3. เยลการมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น ได้ดำเนินการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลโครงการอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวทิติการบนำ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
หนูในฐานะที่เป็นแกนนำนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น พวกหนูได้มองเห็นสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียน คือปัญหาขยะ พวกหนูจึงได้รวมตัวกันจัดทำโครงการคืนคุณค่าให้ขยะในครั้งนั้น โดยโครงการคืนคุณค่าให้ขยะจะแบ่งเป็นแต่ละฐานให้นักเรียนเรียนรู้ และการจัดการบริหารขยะอย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้น โดยกิจกรรมในวันนั้นให้น้องๆเข้าร่วมฐานในแต่ละฐานด้วยค่ะ พวกหนูก็เป็นตัวแทนหนึ่งในนั้นในการจัดทำโครงงานนี้ค่ะ หลังจากที่พวกหนูได้เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนโครงการ พวกหนูได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันโครงงานคุณธรรม จนได้รับรางวัลต่างๆ มากมายค่ะ โครงงานคุณธรรม เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงปีที่ 16 และ 17 และการแข่งขันโครงงานคุณธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ที่จังหวัดน่านค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอนิวัฒน์กองพินครับ ตำแหน่งครูครับวิทยาฐานะครูชำนาญการครับแล้วก็เป็นครูผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐครับของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็นครับ ครับสำหรับการสร้างเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็นกับโรงเรียนอื่นนะครับเราก็มีการสร้างเครือข่ายคุณธรรมร่วมกันนะครับทั้งในศูนย์พัฒนาเครือข่ายคุณภาพการศึกษาห้วยไคร้ของเรานะครับเพื่อร่วมกันนะครับ สร้างองค์ความรู้ นะครับให้แก่ครูนะครับที่เป็นแกนนำนะครับเพื่อจะนำความรู้นะครับไปขับเคลื่อนพัฒนานะครับโรงเรียนคุณธรรมสพฐในศูนย์พัฒนาเครือข่ายคุณภาพการศึกษาห้วยไคร้ของเรานะครับและนอกจากนี้นะครับทางเขตพื้นที่นะครับก็ยังมีการส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้โรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต2ของเรานะครับมีเครือข่ายคุณธรรมร่วมกันนะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะครับ โครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียนแล้วก็ โครงงานคุณธรรมของโรงเรียนนะครับให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต2ครับโดยที่โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็นของเรานะครับก็มีการขับเคลื่อนกับ เขตอื่นๆโรงเรียนเขตอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต3แล้วก็เชียงรายเขต2นะครับที่เราได้ มักคุ้นเคยกันนะครับก็ได้ร่วมกันสร้างองค์ความรู้นะครับให้แก่ ครูแกนนำนะครับเพื่อนำไป สร้างนะครับแล้วก็นำไปพัฒนานะครับโครงงานคุณธรรมแล้วก็โรงเรียนคุณธรรมสพฐต่อไปครับ ครับนอกจากโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็นนะครับมีการสร้างเครือข่ายกับโรงเรียนอื่นๆนะครับทั้งใน กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาห้วยไคร้แล้วก็ในสพปเชียงรายเขต2แล้วก็โรงเรียนอื่นๆนะครับครูก็เหมือนกันนะครับครูก็โดยเฉพาะครูแกนนำนะครับก็ได้มีการพัฒนาตนเองนะครับเข้าร่วมอบรมครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมของสพฐนะครับเพื่อที่จะนำองค์ความรู้ที่ได้นะครับมาร่วมกันขับเคลื่อนนะครับโครงงานคุณธรรมในห้องเรียนในโรงเรียนนะครับโดยในการอบรมนะครับเราก็ได้รู้จักนะครับเพื่อนครูนะครับทั่วประเทศเลยนะครับเราก็มีการ ติดต่อสัมพันธ์นะครับมีเครือข่ายเพื่อจะร่วมกันขับเคลื่อนนะครับ การดำเนินงานโครงงานคุณธรรมเนี่ยให้มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นและก็เกิดประสิทธิผลกับนักเรียน ที่ดียิ่งขึ้นครับ ครับสำหรับครูโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็นนะครับ ก็มีผลงานในด้านของครูที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรมระดับประเทศแล้วนะครับ เราก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ทั้งในสำนักงานเขตและในจังหวัดเชียงรายครับ ในสำนักงานเขตนะครับ เราก็ได้จัดกิจกรรมนะครับในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ โครงงานคุณธรรมนะครับของเขตพื้นที่ แล้วก็โรงเรียนของเรานะครับ เมื่อปีการศึกษา 2565 ครับ ก็ได้ไปจัดนิทรรศการนะครับที่ราชภัฏเชียงรายนะครับในงานสมัชชาคุณธรรมนะครับ ครั้งที่ 3 ของจังหวัดเชียงรายนะครับ เพื่อให้ครูแกนนำนะครับ แล้วก็นักเรียนแกนนำของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็นนะครับ มีการจัดนิทรรศการแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ การดำเนินงานโครงงานคุณธรรมของโรงเรียนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวินีชัยวังเย็น เป็นคุณครูโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็นค่ะ ค่ะสำหรับโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีการประเมินโครงการนะคะ โดยใช้ SIP โมเดลค่ะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมีการสรุปผลการดำเนินโครงการนะคะ เพื่อที่เราจะใช้ข้อมูลตรงนี้นะคะไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนนะคะ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ อีกทั้งเราจะใช้เป็นฐานข้อมูลนะคะ ในการวางแผนในการจัดทำโครงการในปีการศึกษาต่อๆไปค่ะ ค่ะสำหรับการเผยแพร่ในการจัดทำโครงการของเรานะคะ เราก็จะมีการเผยแพร่นะคะ ผลการดำเนินงานโดยการจัดทำวารสารนะคะ แล้วก็แผ่นพับนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็มีการเผยแพร่ผ่านช่องทางเพจ Facebook นะคะ โดยมีชื่อเพจที่ชื่อว่าลูกน้ำเย็นขอทำดีค่ะ ในเพจ Facebook นี้นะคะก็จะมีการเผยแพร่ในเรื่องของภาพกิจกรรมนะคะ การทำงานของพวกเรานะคะ แล้วก็ผลการดำเนินงานค่ะ เพื่อให้ผู้ที่สนใจนะคะ หรือชุมชนหรือผู้ปกครองนะคะ เข้ามาดูกิจกรรมของเราผ่านทางเพจ Facebook อีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะประทับใจกันนะคะ วันนี้พวกหนูสองคนขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย